โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำอีกรอบนึงว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเถื่อนไม่ใช่เซิร์ฟแท้ผู้ให้บริการเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมที่น่าจะดีที่สุดในเกมครับคือกิจกรรมใช้จ่ายเพชรครับ สังเกตครั้งนี้กิจกรรมมาประมาณ 5 กิจกรรมครับหลายๆอย่างเนี่ยดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโคมไฟใช่ไหมกิจกรรมตัวของฝาลมโต้คลื่นกิจกรรมดาบเทพอาชูล่ากิจกรรมเติมเงินก็มีใช่ไหมแต่ล่าสุดครับมีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรมาเพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้จ่ายเพชรไม่ว่าจะเป็นการเปิดกาชาโดยใช้เพชรแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้กาชาเปิดเพชรนะ ไม่แนะนำให้ใช้เพชรเปิดกาชานะครับแนะนำให้ใช้เพชรเนี่ยไปเล่นกิจกรรมโคมหรือไม่ก็กิจกรรมดาบเทพอสูรานะครับเนาะเราใช้จ่ายเพชรกับอะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้รับตัวของรางวัลคืนมาซึ่งรางวัลผมกล้าการันตีได้เลยว่าครั้งนี้ของโคตรกากครับถ้าจำไม่ผิดเป็นครั้งก่อนๆเนี่ย 10,000 เพชรกับ 30,000 เพชรเนี่ยเราจะได้ตาเทพกับอุปกรณ์แต่ว่าครั้งนี้สังเกตครับมันเป็นช่วงต้นเกมที่เกมเพิ่งเปิดแหละเปิดมาประมาณ7วันก็ พอเข้าใจได้นะครับสังเกตว่ามันจะเป็นพวกตาเช็คใช่ไหมนะครับแล้วก็ตั้งแต่ระดับ 5,000 เพชรขึ้นไปเนี่ยถ้าเราใช้จ่ายเนี่ยเราจะได้เพชรคืนมา 1,000 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราใช้ 5,000 ไปได้ 1,000 คืนมาเราก็ใช้ประมาณ 4,000 ใช่ไหมแล้วก็ได้ใบกาชานะคูณ 7 มา 1 ใบซึ่งใบกาชานี้ก็เท่ากับว่าประมาณ 2,000 เพชรก็ถือว่าคุ้มนะครับเห็นไหมใช้จ่ายไป 1,000 เพชรได้ใบกาชามา 2 ใบใช่ไหมก็เท่ากับ 4,000 ได้เพชรคืนมาประมาณ 1,500 ใช่ไหมนะครับเนี่ยสังเกต 30,000 เพชรเห็นไหมได้ของมาประมาณนี้ได้เพชรกลับมา 5,000 ได้ตัวใบกาชาเพิ่มขึ้นมา 7 ใบอย่างเงี้ยใช้ไปตัวของ 50,000 เพชรเนี่ย 70,000 100,000 นะครับ 200,000 300,000 500,000 อย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าของคุ้มไหมนะครับก็คือใช้ 500,000 ไปได้เพชรกลับมา 80,000 นะครับแล้วก็ได้ใบกาชาอยู่ที่ 50 ใบซึ่ง 50 ใบเนี่ยนะครับกล้าบอกได้เลยว่า 10 ใบเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 ใช่ไหมนะครับ50 ใบก็ประมาณ 100,000 เพราะฉะนั้นเราจะได้เพชรกลับคืนมาราวๆประมาณ 180,000 เพชรก็เท่ากับว่าเราใช้เพชรไปประมาณ อยู่ที่ประมาณ 32,000 302,000 เพชรใช่ไหมไอ้ 320,000 เพชรแล้วก็เราจะได้กล่องกระดูกวิญญาณหรูหรานะครับซึ่งกล่องนี้ขอย้ำมันมีข้อสังเกตนะครับนะพลังลึกลับนะครับจากพรหมยุทธ์ผู้มีตัวตนที่แข็งแกร่งนะครับกระดูกวิญญาณที่ได้ยิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หีบตัวนี้ ยิ่งกระดูกวิญญาณในตัวละครเราดีนะครับเปิดมามันก็จะมีโอกาสยิ่งได้ของที่ดีขึ้นแต่ถ้ากระดูกวิญญาณในตัวเราเป็นสีฟ้าสีม่วงเนี่ยเปิดมามันก็จะได้เป็นประมาณสีส้มอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดในช่วงต้นเกมครับไปเปิดในตอนที่มัน late game แล้วประมาณนี้นะของมันก็เอาตามตรงอ่ะมันเหมือนเป็นกิจกรรมเพื่อมาให้เราใช้เพชรแล้วเอาไปเปิดตู้ปักเป้าครับพูดง่ายๆปัจจุบันตอนเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดครับแต่ว่าของก็ไม่ได้ดีนะครับกล้าพูดเลยแต่ว่าอย่างที่บอกปัจจุบันตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมที่มันดีเยอะมากครับเนี่ยกิจกรรมที่มันดีๆเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยใช้จ่ายอะไรไปก็คุ้มครับผมมี 30,000 เพชรใช่ไหมผมใช้ไป 30,000 เพชรเนี่ยอย่างน้อยผมได้คืนมาเท่าไหร่เนี่ยใบกาชา8ใบ หินตัวของเพชร 5,000 ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างน้อยผมเอาไปเปิดกาชาต่อได้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้ละกันเนาะก็เรียกได้ว่าของก็เฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล่นใช่ไหมเราเล่นกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยกิจกรรมใช้จ่ายเพชรเนี่ยเราก็จะได้มาด้วยกันนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียสก็ยังไม่ต้องเล่นตอนนี้ก็ได้เพราะว่าในอนาคตของมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆกว่านี้อันนี้พูดตามตรงนะแล้วก็ปัจจุบันถ้าใครอยากเก่งนะครับก็ไปเล่นกิจกรรมตัวของดาบเทพอชูราหรือไม่ก็เล่นของตัวกิจกรรมไอตัวเปิดโคมไฟเนี่ยค่าพลังพุ่งแน่นอนเพราะว่าหินเนี่ยบวก40หินบวก35ครับบอกเลยว่าอิ่มๆนะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ